สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับพามาดูรถสวยๆอีกแล้วนะเพิ่งมีรถเข้าใหม่มาอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda City นะครับตัว หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถปีใหม่นะครับ สวยๆ สีขาวเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกค้าคันนี้นะ ยังเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่ายังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับนะ นี่ ก็คือเดิมๆเขาสวยอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะมีพวกสะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตามด้านข้างเห็นไหมนะครับ จะมีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นะพอรถของเรานะเหมือนเดิมเป็นรถนะครับ คัดประวัติคัดสภาพมานะครับ นะลูกค้านะไม่มีชนหนักชนน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์แน่นอนนะครับ คัดทั้งสภาพแล้วก็คัดทั้งประวัติทั้งคู่มาอย่างดีเลย นะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สวยๆเลยมี daylight ด้านข้างให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ด้านในจะเป็น คล้ายๆรังผึ้งนะครับ สวยเลยสีดำ นะครับสวยกริบไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราจัดให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะ Honda City สีขาวนะครับ เออ ลืมบอกไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าราคานะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้า นะ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ปี สิบแปด ปีใหม่ๆด้วยนะ นี่หืมดีไซน์เขาเข้าโฉบเฉี่ยวเลยนะ volume ของตัว ด้านข้างรถด้วยนะครับ สวยเลย นี่สีขาวสวยๆแม็กเป็นแม็กสี two-tone ด้วยนะครับ นี่ แม็กสวยด้วยนะ นี่ด้านข้างก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ นะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงด้านข้างนะ นะไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างนะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับลูกค้า เนี่ยสภาพสวยมาก อันนี้คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็เห็นว่ามีรอยนิดนึงนะ นี่ แต่ว่าถ้ารถได้ล้างทำความสะอาดแน่นอนครับ ลูกค้าสวยกริบแน่นอนนะสำหรับคันนี้ นี่ด้านหลังดวงไฟก็สวยๆเลยนะครับ นี่ Honda City นะครับ เป็นเครื่องยนต์ i V Tech นะทะเบียนสวยด้วย นี่นะสำหรับคันนี้นะ อย่างที่บอกลูกค้าไปนะครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบแปด นะครับ เราขายที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองเจ้าคันนี้นะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ แอส ไอ RegentHome Car ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรติดต่อมาที่สายด่วนเลยก็ได้เหมือนกันนะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง นะครับ ลูกค้า นะ ด้านนอกคือสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในด้วยดีกว่าว่าสวยเหมือนกันหรือเปล่านะครับสำหรับ City คันนี้ มาแล้วครับสำหรับภายในนะครับ ของ Honda City ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบแปด นะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพยังโอเคอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คให้นะว่า อือแต่เบาะยังนิ่มอยู่เลยอะนะเบาะยังแน่นอยู่เลยนะครับลูกค้า นี่ นะมันก็จะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราพยายามทำให้นะครับ นะลูกค้าจะได้รถสวยๆไปเลย นี่พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้นะครับ นี่ระบบ Econ ก็มี นะคันนี้เป็น push start นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ระบบแอร์ ต่างๆ วิทยุเครื่องเสียงเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะ นะลูกค้า สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นได้รถสวยๆไปเลย นะ นี่คันนี้นะครับไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะลูกค้า นะไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้า นี่สวยๆใช้งานได้ดีนะครับ เครื่องยนต์ i-VTEC ประหยัดน้ำมันของ Honda อยู่แล้วนะ ดูด้านหลังด้วยนี่ นี่เบาะหนังสีดำสภาพดีมากๆนะครับลูกค้า สวยกริบจริงๆนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ สำหรับสีขาวคันนี้นะครับสวยๆไปเลย นี่ นะถ้าลูกค้าสนใจนะชอบรถมือสองสวยๆสภาพดีนะครับ ก็ แนะนำนะครับรถมือสอง RegentHome Car นะครับโดยเฉพาะ Honda City คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้เก็บงานแต่สภาพยังดีสวยขนาดนี้นะครับลูกค้านะ นี่นะสำหรับ Honda City หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับโปรโมชั่นตอนนี้มีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนก็มีด้วยนะลูกค้านะช่วยผ่อนสูงสุดหนึ่งปีนะครับงวดละพันช่วยไปเลยลูกค้าก็จะผ่อนถูกลง นะครับลูกค้านะโอเคก่อนจะไปนะครับผมขอฝากไว้นิดนึงถ้าใครสนใจนะชอบรถมือสองสวยๆคุณภาพดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนิดนึงนะครับถ้าใครสนใจจองก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยครับโอเคนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ